ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระสัมมาสัมพุทธะ วันนี้เราจะเดินทางไปสู่เรื่องราวของพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบหนทางแห่งความสงบ และคำสอนที่ยังคงเป็นแสงสว่างให้แก่โลกมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าที่จะได้ฟังต่อไปนี้มิใช่เพียงตำนานเก่าแก่ หากแต่เป็นกระจกสะท้อนชีวิต ให้เราได้มองเห็นตนเอง และเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา มีความสงบและความเมตตา
เจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่สวนลุมพินี ท่ามกลางความชื่นชมของชาวสากยะทั้งแคว้น พระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนหลังประสูติไม่นาน ทำให้เจ้าชายเติบโตท่ามกลางความอบอุ่น แต่ก็เผชิญการสูญเสียตั้งแต่แรกเกิด ทรงเป็นเจ้าชายในวังที่เต็มไปด้วยความสุข มีปราสาทสามฤดู สวนดอกไม้ และข้าทาสบริวารมากมาย แม้จะมีความสุขพร้อมสรรพ แต่พระองค์กลับไม่พอใจ เพราะเห็นว่าความสุขเหล่านี้ไม่จีรัง วันหนึ่ง ได้เสด็จออกจากพระราชวัง พบคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสุดท้ายเห็นบรรพชิตผู้สงบใจ ทำให้เจ้าชายตระหนักว่า ไม่มีใครหนีพ้นความแก่ ความเจ็บ และความตาย คืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนหลับ เจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรพระชายาและพระโอรสที่ยังเยาว์วัยด้วยความรัก แต่ทรงตัดสินใจแน่วแน่ว่า หากอยู่ในวังจะไม่มีทางพบทางดับทุกข์ได้ พระองค์จึงเสด็จออกบวช นั่นคือ มหาภิเนษกรม
พระองค์ทดลองปฏิบัติกับครูดาบสหลายท่าน แต่ยังไม่พบหนทางดับทุกข์ จากนั้นทดลองทรมานกายอย่างที่สุด อดอาหารจนร่างกายสู้ผอมใกล้ตาย แต่ก็ไม่พบคำตอบ สุดท้ายจึงตระหนักว่า การทรมานตนไม่ใช่หนทาง พระองค์หันกลับมารับอาหาร ฟื้นฟูร่างกาย แล้วตั้งจิตแน่วแน่ว่า หากคืนนี้ยังไม่บรรลุธรรม ถึงเลือดเนื้อจะแห้งเหือดไป ก็จะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้
ภายใต้ต้นโพธิ์ที่พุทธคยา พระองค์เจริญสมาธิผ่านญาณสาม และในยามรุ่งอรุณ ดาวประกายพฤกษ์ส่องสว่าง พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค้นพบอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปด ชายผู้หนึ่งโกรธเกรี้ยว เดินมาด่าพระพุทธเจ้าด้วยถ้อยคำหยาบคาย พระองค์นิ่งเงียบไม่โต้ตอบ ชายผู้นั้นยิ่งโมโหจึงถามว่า ทำไมท่านไม่โกรธไม่ตอบข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ของที่เขาให้ หากเราไม่รับ ของนั้นย่อมยังเป็นของเขาอยู่ฉันใด คำด่าหากเราไม่รับ คำด่านั้นก็ยังเป็นของผู้ด่าอยู่ฉันนั้น องคุลิมาลเป็นโจรฆ่าคนเพื่อเก็บนิ้วมือ จะให้ครบพันนิ้ว เมื่อพบพระพุทธเจ้า เขาวิ่งตามหมายจะฆ่า แต่ไม่สามารถวิ่งทัน จึงตะโกนว่า สมณะ หยุดก่อน พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราหยุดแล้ว แต่เธอยังไม่หยุด คำนี้เหมือนสายฟ้าฟาดใจองคุลิมาล เขาตระหนักว่าพระพุทธเจ้าหมายถึง พระองค์หยุดชั่ว หยุดเบียดเบียน หยุดบาปแล้ว แต่ตัวเขายังวิ่งไปสู่ทางแห่งบาป องคุลิมาลละสำนึกผิด ขอบวชเป็นสาวก และบรรลุอรหันต์ในที่สุด แง่คิด คนเราจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากหยุดความชั่วและหันมาสู่ความดี
กิสาโคตมีสูญเสียลูกน้อย เธอร้องไห้หอบศพลูกไปหาพระพุทธเจ้า ขอให้ช่วยทำให้ฟื้นคืน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ได้ แต่จงไปหาดอกมัสตาร์ดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายเลย มาให้เรา นางออกค้นหาทุกบ้าน ทุกตรอก แต่ไม่พบเลยสักบ้านที่ไม่มีคนตาย สุดท้าย เธอเข้าใจว่าความตายเป็นธรรมดาของโลก ไม่มีใครหนีพ้น จิตใจเธอสงบลงและบรรลุธรรมขั้นแรก แง่คิด การยอมรับความไม่เที่ยง คือหนทางสู่ความสงบ
อิทธิบาทสี่พลังแห่งความสำเร็จ ฉันทะทำสิ่งใดต้องมีความรักในสิ่งนั้น วิริยะ ขยันอดทน มุ่งมั่น จิตตะ ตั้งใจแน่วแน่ไม่หวั่นไหว วิมังสา คิดพิจารณาหาทางแก้ไขอย่างมีปัญญา พรหมวิหารสี่ อยู่ร่วมกับผู้อื่น เมตตา ปรารถนาให้เขามีความสุข กรุณา ช่วยเมื่อเขาทุกข์ มุทิตา ยินดีเมื่อเขาได้ดี อุเบกขา ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อริยสัจสี่ ทางแห่งการดับทุกข์ ทุกข์ ชีวิตมีทุกข์แน่นอน สมุทัย ทุกข์มีเหตุ เช่น ตัณหา ความยึดติด นิโรธ ทุกข์ดับได้ มรรค คือทางคือเดินตามมรรคมีองค์แปด เรื่องเล่าของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อบันทึกในตำราเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อเป็นดวงไฟส่องทาง ให้เรานำไปใช้ในชีวิตจริง หากเราเข้าใจความจริงของชีวิต รู้จักปล่อยวางและดำเนินชีวิตด้วยสติ เราจะพบว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติหรือเกียรติยศ แต่อยู่ที่ใจที่สงบและรู้จักพอ